เอ๋ย อยู่กันเลยนานนมแล้วล่ะสิ ก็เป็นเนื้อเดียวกันนั่นสิ เอาไงดีล่ะท่านเอ๋ย
ถ้าขอข้าขอบวชจะขอบวชที่บ้านได้ไหมคะที่บ้านอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วย
สิ
แล้วก็ถ้าสมมติมาบวชที่นี่เนี่ย ปัญหาอย่างนี้ค่ะที่นอนนอนกับพื้นไม่ได้
บวช ต้องต้อง
เอาเป็นว่าอันที่หนึ่งคือมีปัญหาเรื่องเด็กแน่นอนและเด็กส่งผลให้เธอแน่นอนนะคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเธอก็อยากจะให้เด็กเนี่ยไปเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เงื่อนไขก็คือว่าไม่สามารถที่จะมาบำเพ็ญเพียรตามสถานที่ที่ชาวบ้านเขาอยู่กันได้ เพราะว่าสุขภาพไม่ดีจะไปบวชที่บ้านเลย ปฏิบัติที่บ้านเลย ไม่มีคนอยู่อยู่คนเดียว ก็จะเหมือนกับอยู่ในวัดอย่างนั้นหรือเปล่าได้ไหมอืม
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ยก็ยากอยู่ แต่ให้รู้ยังดีกว่าไม่ทำหนา แต่นางจะสัญญาหรือเปล่าเอ่ยหกสิบวันเลยนั่นหนา
ได้ค่ะ
ก็อยู่บ้านก็หกสิบวันถือศีลแปดนะ
ค่ะ
อ่าก็เอาได้ อยู่คน
นางรู้หรือเปล่าศีลแปดอะไร
คือรับประทานฉันมื้อหนึ่งแล้วก็เออปกติเลยโดยโดยปกติชีวิตเนี่ยก็จะรับประทานหนึ่งมื้อ แล้วก็เออทานขนมอะไรไปหน่อยหนึ่งทั้งวันอย่างนี้ ก็จะอันนั้น
ก็กินกินน้อยอยู่แล้ว เรื่องการกินก็น้อยลง เพราะฉะนั้นศีลเรื่องของอาหารก็โอเคคราวนี้เรื่องอย่างอื่นดูหนังฟังเพลงก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่อะค่ะ
อ่าก็
แล้วก็ทุกวันอาทิตย์จะใส่บาตร
อ่าไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเธอมั่นใจว่าศีลแปดนี่เธอครบอยู่แล้วใช่ไหม
คิดว่านะคะทำได้
เธอไปอ่านดู เธอไปอ่านดูว่าศีลแปดมีอะไรบ้างแล้วก็ทำตามนั้นละกันอ่า
ได้ค่ะได้ ได้
มีความมั่นใจเพราะชีวิตปกติก็จะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วเออ
งั้นทำให้เด็กเลยนะท่านหกสิบวันเลยหนาท่านเอ๋ย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
หกสิบวันน่ะนะ
และต้องกลับมาหาท่านไหมคะ
ก็กลับมาเลย มาจุดธูปส่งเลยนั่นแหละหน
ครบหกสิ
ได้ค่ะ
า
บวันก็กลับมาจุดธูปศพ
ได้ค่ะได้
อ่า เด็กจะกินอะไรเสื้อผ้าอะไร ปล่อยสัตว์อะไรจะได้ไปเลย อ่าหญิงชาย หญิง อ่ะว่าไป
เป็นหญิงค่ะ ทีเนี้ยหนูคงได้ไปเกิดสักทีเนาะหลวงตาเนาะ
ใช่แล้ว อืม
แม่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
หนูก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่ก็เศร้าหน่อยนึง
อ่ะหมดกรรมละ เริ่ม
ยังไม่บอก
แม่ใส่บาตรให้ทุกวันเลยนะคะเออทุกครั้งที่ใส่บาตร
แต่ก็ไม่ได้
ไม่ถึงเขา
อ๋อเหรอคะขอโทษเลยค่ะ
อย่าไปเศร้าเลย
ใช่หนูจะมีชีวิตใหม่
เสียฟอร์ม เริ่มใหม่
แต่หนูก็จะ
แม่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจใดๆเลย และระลึกถึงเสมอ
อ้าว
หนูจะไม่เศร้า
มันเป็นกรรมเก่า ตอนนี้หมดกรรมแล้ว
หนูจะตั้งใจ
เออคนเราต้องเข้มแข็งยอมรับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน
ขอบคุณค่ะลูก
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเจนจิลาค่ะ
เจนจิลา
จัน จันจันจัน
เจนจี
เจนจิ
เจนเหรอ
ลา
ลา
เจนจีลา
อ่า
เจนจิลา
เจนจีลา กินอะไรดี ทานอะไรดี
ข้าวปลาทูทอดค่ะ
ข้าวปลาทูทอด
ข้าวปลาทูทอด อ่าและอะไรอีก
กินคุกกี้
กินคุกกี้อ่า
คุกกี้
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งอ่า
ค่ะดื่มชาอุ่นๆ น้ำมะน
ชาอุ่น
ชาอุ่น
าวค่ะ
ๆ รู้จักหรือเปล่า
คือเอาเอาเอาชาแล้วก็เออใส่น้ำร้อนลงไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปชงเองนะลูก
ได้
อ่า
เออทุกวันเนี่ยแม่ก็จะเอาชาซองๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่บาตรไปให้ด้วยนะคะ
ๆอ๋อเขา
ใช่
อ่าอ่าอ่า
แต่ต้องชงอุ่นๆถวายพระหน่อย
อ๋อชง
อ่า
ได้ค่ะ
อุ่นๆถวาย
อ่าอ่าอ่า
เอาไปบางทีหลวงตาไม่ชง
อืม
อ๋อโอเคค่ะ
หนูก็เลยไม่ได้กิน
ไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ชอบไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
เหรอ
เอาไปแล้วพระท่านไม่ชงเขาก็เลยไม่ได้กิน
อ๋อ
ก็ชงถวายท่านหน่อย
ได้ค่ะ
อ๋อ
ซื้อกระติกน้ำร้อนอันเล็กๆอะ
ได้ค่ะ
ถวายท่านทุกวันแล้วก็วันที่นั่นมาก็ให้ท่านเอากระติกกลับมาให้หน่อย
คือมีกระติกไปกระติกมาตามนี้อ่า
ใช่ ใช่ค่ะแล้ว
มีกระติก
อ่ะ
อุ่น
ไปกลับไป
เธอก็ชงมาร้อนๆไปถวายท่าน
ได้ค่ะ
ๆแล้วก็ชอบกินอาหารที่มีประโยชน์คือเป็นพวกสลัดผักผัก
ไป
สลัดผัก
ประโยชน์พวกพวกอะไรนะคะอ่ามะเขือเทศและชินีพวกแครอทพวกอะไรที่มีประโยชน์ฟักทองนึ่งค่ะ
อืม
กินปลานึ่งชิ้นใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ
ปลานึ่ง
ใช่ค่ะปลานึ่งปลาตุ๋นกินอาหารที่มีประโยชน์
ทุกวันอาทิตย์ที่แม่ใส่บาตรให้อะค่ะ เป็นข้าวบดเลยอะอาทิตย์หนึ่งต้องประมาณเกือบสามสิบถุงอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมคะ
คือหลวงตา มันไม่มีชื่อเจาะจง แต่หนูก็เห็นแต่หนูก็รับไม่ได้
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะเจนจิลา ตอนนี้เธอรู้แล้วเขาชื่อเจนจิลา
ได้ค่ะ
อ่า เสื้อผ้าอะไรจ๊ะ
เสื้อผ้าเหรอคะชุดขาวที่คะตั้งหกสิบวัน
หนึ่ง อ่าหูขาว อ่าหกสิบวัน
ชุดขาวเด็กห้าขวบ
ปล่อยสัตว์อะไรจ๊ะ
ไปค่ะหลวงตา
เวลาชุดเขาเนี่ยเอามาที่นี่ใช่ไหมคะ
อ่าปล่อยอะไร
เอามันถวายที่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
หนูจะได้บุญจากหลวงตาก่อน
ปลาอะไรนะ
เขาจะได้บุญจากหลวงตาก่อน ชุดขาว
สังฆทานชุดขาวอะค่ะ
สังฆทานชุดขาวให้เอามาถวายที่นี่ เขาอยากได้บุญจากหลวงพ่อ
และสัตว์อ่ะ
สัตว์ปล่อยอะไรคะ
ปล่อยหอยขมห้าโลค่ะ
ผมฮัลโหลตามนี้
ตอนนี้หอยขมหายากเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหม
ปลาทูเลยนะ
หอยขมมันหายากหลวง
โอ๊ย
ตอนนี้
พ่อ
หา
เหรอหา
ใช่
ยาก
ยากเหรอ
น้ำมันเยอะไง
อ๋อเหรือหายากใช่ไหม
หายาก
ได้ไหม
เปลี่ยนหอยขมเป็นปลาไหลได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
อืม
ห้าตัว
ปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวก็ได้ค่ะ
อ่า ปลา
ไหลสิบ
ค่ะโอเค
ไหลสิบตัวหมอสิบตัว
หมอสิบ
อย่างนี้ได้
อ่าสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
นะ ชุดมีแล้ว
ค่ะ
ดอกไม้ทุกเทียนมีแล้ว แล้วเริ่มได้เลยใช่ไหมล่ะ กลับบ้านก็ทำได้เลย
ได้เลยค่ะ
แล้วเขาเจ็บป่วยนี่ไม่เกี่ยวอะไรกัน
หลวงตาด้วยสังขารด้วย
อะไรสิบตัวกับอะไรอีกนะ
ไหลสิบหมอสิบครับ
ด้วยหนูด้วยที่อยู่มาด้วยกันนานค่ะ
อ๋อคือ
หนูก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าก็เกาะแข้งเกาะขากันไปอยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อเธอเธอเป็นซีกซ้ายอย่างเดียว
มามาปีนี้นะคะซีกซ้ายเนี่ย
ไปฉีดยาวัคซีนมาป่ะ
ได้ฉีดโควิดป่ะคะ
อ๋อโควิดเนี่ยมันมันฉีดมาล่าสุดเมื่อวันที่สองธันวา
กี่เข็มแล้วคะ
ฉีดได้ป่ะ
ฉีดค่ะ
ฉีดฉีดวัคซีนโควิด
นั่นแหละไอ้พวกนั้นแหละมันจะทำให้พวกเธอเป็นปกติไม่เป็นหรอก คนจะเดี้ยงเดี้ยงไป ข้างหนึ่งครึ่งหนึ่งนี่แหละ พวกฉีดยามาจะไม่รอดนะ ไม่เกี่ยวเธอเท่าไหร่ใช่ไหม เกี่ยวบ้าง
ช่วย ช่วยให้แม่หายอย่างนี้ได้ไหม
ให้เขาดีขึ้นได้ไหม
คงไม่ได้หายแต่ดีขึ้นค่ะ ด้วยสังขารที่แก่แล้ว
ดีขึ้น
ค่ะ
ปล่อยนานเกิน
เป็นมานานแล้วเหรอ
ตั้งแต่สิบปีที่แล้วเออหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทเดินไม่ได้
อืม อ่าอ่าอ่าเขาจะเบาบางเพราะเขาไม่อยู่แล้วเธอก็จะเป็นอิสระแล้วไม่งั้นเขาก็เกาะเธอไปเบี้ยวไปเรื่อยเบี้ยวไปเรื่อย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ตามนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
สาธุ อ่ะ
โอเคค่ะกราบขอบพระคุณ
เจนจิลาไปได้เลย
หนูลาหลวงตาค่ะ
พี่พี่พา
ขอบคุณนะคะ
พาแม่ไปนั่งแม่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าค่อยๆลุกนะลูก.
อ้าว